เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พบกับรายการเช่นเคยครับ Valorant Mahatep นะครับวันนี้มาในทีมฝั่งสีเขียวครับฝั่งกันก่อนเป็นทางด้านของทีมเกคิงครับและทางด้านของฝั่ง Attacker ครับทางด้านของซินเจียยุอีครับ มาดู line up ของฝั่งทางด้านของ Attacker ก่อนครับทีมซินเจียยุอีครับ มีเลือกมาแล้วครับหนึ่งคนครับได้อิสมีครับเลือกเป็นเจ็ตนะครับผม ในแบบที่เขาเลือกนะครับวันนี้ Ascent นะครับ ส่วนทางด้านของแพทนะครับเลือกเป็น Chamber ครับ แล้วมีเป็นคุกกี้ครับเลือกมาตำแหน่ง controller ครับวันนี้เป็นการดวลกันก่อนในระบบระบบสามสามก่อนครับ ในแบบ Ascent นะครับวันนี้ แล้วทางด้านของดอนบรีเลือกมาแล้วครับเป็นทางด้านของ controller อีกคนนะครับโครฟฝั่ง defender ครับแล้วทางด้านของอเมฟี่ครับเลือกมาทางด้านของโยรุครับ ซัมเมอร์ฝั่ง attacker ครับทีมซินเจยุอีครับเลือกมาเป็นทางด้านของบรีชครับยังไม่ได้ล็อกครับจะดูว่าจะเลือกเป็นตัวอะไร เอาละครับมาฝั่งของ defender ก่อนครับทางด้านของทีมเกคิงครับ line up เป็นคุณแพทเป็นแชมเบอร์ครับดอนบอรี่เป็นโคลฟครับและอเมฟี่เป็นทางด้านของโยรุครับฝั่ง attacking ครับ ทีมบุกนะครับเป็นทางด้านของคุกกี้เป็นโคลฟครับซัมเมอร์เป็นเรน่าและแน็กอิสมีเป็นเจ็ตครับ มาฝั่งของ defender ก่อนครับ เอาละครับ เริ่มราวกันก่อนครับในช่วงครึ่งแรกครับที่ทางด้านของทีมอย่าง เคคิงได้เจอกับทางด้านของ ซินเจยุยครับทางด้านของเกคิงจะฝั่งรับก่อนครับแล้วเกคิงทางด้านของซินเจยุยจะได้บุกก่อนครับ เกคิงได้เจอกับทางด้านของ ซินเจยุยครับทางด้านของ เอาละครับมาดูฝั่งบุกทางด้านของนาไซบีก่อนครับ มีการดวลกันหน้าตรงก็เก็บเอาสไปครับซัมเมอร์ มีฟี่ดันขึ้นมาหน้า A ก่อนครับ แล้วจับกล้องมาที่แพทครับเลือกเป็นแชมเบอร์ครับ แล้วดูมุมที่เล่นครับดูครับว่าหน้า site จะเจอใครก่อนแล้ว ใช้ทางด้านของปั๊บทิ้งเข้ามาก่อนครับแล้วบุกเข้ามา site แล้วคุกกี้ตัดมาหนึ่งก่อนครับแล้วแพทคุกกี้รอดึงจังหวะแล้ว tap มาหนึ่ง tap เลยครับโอ้โหเอามาสอง เหลือแค่คนเดียวครับอเมฟี่ที่เริ่มมาทางหน้าใน A ครับซินเจียยุอีก็ยึดตำแหน่งใน site หมดแล้วครับคุมพื้นที่ใน site ก็ได้ดีครับ ทีนี้เหลือแค่ คนเดียวครับสำหรับอเมฟี่ มีทางด้านของเน็กซ์มีรอเป้าแล้ว tap มาหนึ่ง tap ก่อนครับแล้วทางด้านของซีจียูอีรอเป้าดูครับใช้ แฟตเอาออกมาหาไม่เจอเห็นได้ยินว่าสองคนละสองคน ซัมเมอร์ tap มาเดียวครับเอาอยู่ครับซินเจยูอีเอาแล้วครับไล่ขึ้นขึ้นมาก่อนครับหนึ่งศูนย์ครับจากทางด้านของซัมเมอร์ ในราวกันของ ทีมเกคิงยังถือว่ายังรับได้ไม่ดีพอครับโดยการที่ว่าบุกเข้า site จนได้ครอง site ไปจนถึง Defender Base ครับเลยทำให้มีพื้นที่ในการครองเกมมากขึ้นครับ หนึ่งศูนย์ครับทางด้านของ ซี จี ยู อี ขึ้นนำก่อนครับ ปาไปเอาออกไปครับ แล้วมีเน็กซ์บีมองอยู่อืมบูลด็อกตรงนี้ปืนสู้ไม่ไหวครับเลยทางด้านของจ่าย smoke ดันพื้นที่ก่อนครับ เป็นทางหน้า mid แล้วซัมเมอร์โดนเอ็มเอฟอ่าทางด้านของเอ็มเอฟครับโดนซัมเมอร์ตันมาใช้เลอาสองลูกอุกกี้ดันเข้ามาไล่พื้นที่ตรง A short ครับ ได้ plant spike ครับของ ซี จี ยู อี แล้วคุกกี้ดันออกมาเลยได้ยินเสียงไม่ไหวครับแพทฟอเรสลาวครับของซินเจียยุย นั่นแหละครับด้วย full buy ของ เราที่ทางด้านของซินเจยุอีซื้อมาเต็มครับเลยทำให้ ปืนนั้นสู้ลำบากครับของทีมเกคิงครับ มาดูที่ full buy ของเกมนี้ของเกคิงครับ แล้วมีดันออกมาทางด้านของหน้า site รออยู่เป้าตรงนี้ของดอนบอรี่ตัดมามีคุกกี้ไล่ขึ้นมาอยู่ครับจ่าย smoke ลบออกมาก่อนครับแล้วไล่พื้นที่มาแฟดเอาทิ้งออกมา แล้วยืน control หน้า site A อยู่ถึงสามคนนะครับตอนนี้ทางด้านของ ไอซ์มีใช้เรียอัพดับ smoke แล้วทางด้านของเทวินเข้ามา site flash เอาแล้วจ่ายแฟดออกมาต้องชิงจ่าย smoke เข้ามาก่อนแล้วดอนวอรี่นำมาหนึ่งแน็กมีแน็กโอ้โหเอ็มเอฟี่เอาแล้วครับทางด้านของ full buy round ของทีม เกคิงเอามาแล้วครับ หนึ่งต่อสองครับทางด้านของ เกคิงไล่ขึ้นมาครับ ต้องบอกว่าจังหวะที่เข้ามาของ แน็กอิสมีครับที่เทวินและอัพดับติดทำให้เทวินออกไปไม่ไกลครับคลาวเบิร์สก็ปิดตัวเองได้ไม่ค่อยดีแล้วมี flashpoint ของทางด้านของอาร์มิฟี่จ่ายเข้ามาเลยทำให้ไม่มองไม่เห็นครับเลยทำให้จ่าย smoke ไปมากกว่าเดิมครับคนที่มาอยู่ข้างหลังตามไม่ทันครับเลยทำให้เสียผู้เล่นไปตรงหน้า A เลยทำให้เข้า site ไม่ได้ครับ แล้วอเมฟี่รอเป้ารอเป้าตรงนี้ คุกกี้จะรู้ครับว่าจะมีคนมาแล้ว ที พี มาครับดอนวอรี่ได้มาหนึ่งก่อน แล้วจังหวะสับปืนครับโอ้โหคุกกี้แม่นสุดๆครับมาไล่ขึ้นไล่ขึ้นมาก่อนครับสองสองผู้เล่นครับ ใช้เลอาไล่ขึ้นมาโดนไล่พื้นที่ครับจะหาเป้าหาเป้าโอ้โหแล้วแทบมาครับเอาแล้วจะเป็นทิปตี้ราวหรือเปล่าหาให้เจอครับทางด้านของซัมเมอร์ไล่เป้ามาก่อน ไล่เป้ามา แพทแพทได้มาหนึ่งเอาแล้วเหลือแค่แพทกับคุกกี้ครับ ซินเจียยุอีหรือจะเป็นทางด้านของเกคิงจะได้สกอร์ครับแล้วใช้ ทางด้านของดีเทนมาครับ รอจังหวะปาดไม่ไหวครับโดนทีเทนมาเลื่อนเหลือแค่หนึ่งครับคุกกี้ตัดไปครับ ซินเจียยุอีได้ราวนี้กลับมาครับ โอ้ต้องบอกว่าจังหวะที่เสียของ full buy round ใน win นี้ทำให้ทางด้านของซินเจียยุอีขึ้นนำอีกครั้งครับ สิงห่างออกไปอีกสองสกอร์ครับ ผู้เล่นที่เห็นตรงตอนนี้ครับยังทำให้ line out ของแต่ละทีมนี่ยังสู้อะไรกันไม่ได้เลยครับ แล้วอเมฟี่ดันมาครับ มีโอ้โหแพทแน่นสุดๆครับไล่มาได้ซัมเมอร์มาก่อนครับใช้ทางด้านของเฮนันเตอร์แล้วอเมฟี่แท็บมาโดนคุกกี้ตัดไปครับเอาแล้วครับ พี่หาเป้าหาเป้าที่สองกระโดดออกมาหาเป้าหาแล้วเจอไหมแพทเอามาได้ใช้คลาสสิกไล่ปืนเลยครับแล้วดอนบอรี่ตัดมาครับเอาแล้วครับชิปตี้ราวของทีม เกคิงครับแต่ยูอีจังหวะพลาดไปครับเลยทำให้ตรงหน้า B site ครับที่โดนเฮนเตอร์ของแพทยิงแล้ว ที พี กลับมาพอดีเลยทำให้ เกมของซินเจยูอีพลาดพลังในการเข้า site B ครับ เอาแล้ว เหมือนจะมีเน็ตที่ไม่พึงประสงค์ครับ เอาแล้วครับ การไหลเป้ากันก่อนครับ ซัมเมอร์ก็มองเป้าอยู่มีทางด้านของแพท ดึงจังหวะการมาก่อนครับ แล้วอเมฟี่ใช้ ที พี Black มาก่อนครับเลือกที่จะไม่เอา spike เลยครับเอาคนมายืนโฮรอหน้า site ครับ แล้วอเมฟี่จะ peek จะ peek จะ peek จังหวะออกมาก่อนแล้วเจ็บครับ ใช้ ulti ของเรน่ามาครับ พยายาม control หน้า site A ครับ โดยที่มี smoke และทางด้านของ trap Chamber อยู่ครับ fake out ออกไปครับทางด้านของ ชิบิโยรุของอาร์บีฟี่ครับ แล้วมีจังหวะหน้า site ที่จะได้ชนกันตรงนี้นะครับ มีซัมเมอร์ออมมาตรงนั้นครับ ใช่ smoke แล้ว รอจ่ายทางด้านของดิเทนดอนวอรี่ตัดมาได้คุกกี้ครับ มีจ่ายตรงหน้า mid แล้วเลอาไม่ใช้ครับ ได้ plant spike ครับ แต่คุกกี้ มีเสียชีวิตไปแล้วครับ เหลือแค่แน็กอิสมีแล้ว plant spike ครับใน site B ของซัมเมอร์ครับ แล้ว retake ครับของ ทางด้านของเกคิงครับ แล้วคุกกี้จะเช็คหรือเปล่าตำแหน่งที่จะเช็คหรือไม่คุกกี้ ยังเช็คอยู่ครับ แล้วเหลือแค่คนเดียวครับซัมเมอร์ ต้องดึงจังหวะออกมาก่อนครับสามต่อหนึ่งครับของซัมเมอร์จับตาดูให้ดีครับ ได้ plant มาหนึ่งก่อนครับแล้ว รอจังหวะดีเทนไม่ไหวครับดึงจังหวะรอเป้าได้ดีครับดอนบอรี่เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาครับสองทางด้านของเกคิงครับสามต่อสามครับ defuse spike ได้ทันทีครับแล้ว กลับมาเป็นราวสำคัญของ ที่ full buy round ของ attacker round ของซินเจียยุอีที่บุกไม่เข้าครับโดนจังหวะตัดหน้า site ไปก่อนเลยทำให้ไม่มี smoke ครบเล่นพื้นที่ตรงหน้า site B ครับ แต่ถือว่าไอเดียดีนะครับสำหรับทางด้านของ เราให้ ทางด้านของผู้เล่นลงมาเล่นแทนนะครับ มาแล้วครับแน็กซ์เป็นโพสไปครับจ่ายพื้นที่ smoke หน้า B main เพื่อที่จะคลองพื้นที่ครับ แล้วอาร์เมฟี่มายืนเป้าสูงครับ ไม่ดันเข้าไปเลยครับเมฟี่ยืนนิ่งเลยครับ นิ่งๆอยู่ครับ แล้วดอนบอรี่ ปิดประตูไปแล้วครับ ตรง B market แล้วมองมองอะไรอยู่ครับดอนบอรี่ แล้วไล่เป้ามาแน็กอิสมีโดนสแปมไปเจ็บแล้วใช้เลอาไล่ขึ้นมาครับสองลูกเลอาคลาเบิร์ตเข้ามา แล้วมีพื้นที่จ่าย skill คิวออกมาแล้วครับของครบเชลวินเข้ามาตรงหน้า site แล้ว tap เข้ามาหนึ่งดอนบอรี่จังหวะจะเอาอีกสองคุกกี้สแปมมาแล้วใช้ยติของทางด้านครบครับ ไล่พื้นที่ขึ้นมาเกิดใหม่อีกครั้งครับ แล้วทางด้านของ เรน่าอย่างซัมเมอร์ออกมาปาดได้ก่อนมาดิสมิทิ้งมา แล้วจังหวะ reload spike ยังอยู่ข้างนอกแล้วสแปมมาคุกกี้เหลือหนึ่งหนึ่งครับ อาร์เบฟี่เลือกที่จะจ่ายทางด้านของ Dimensional Drift ครับ หาตัวทางด้านของโคลบอย่างซินเจยุอีก่อนครับ แล้วเจอแล้วครับ แล้วไม่ไหวครับโอ้โหจ่ายจังหวะทางด้านของเฟกเอาออกไปแล้วตัวผู้เล่นยังยืนอยู่ที่เดิมครับหลอกไม่พ้นครับกลายเป็นว่าทางด้านของใช้ Dimensional Drift ผิดพลาดเลยครับทางด้านของ ทีมอเมฟี่และของทีมเกคิงเลยครับ กลายเป็นว่าหน้าเราเมื่อกี้อยู่กันผู้เล่น สองสอง ครับ ทำให้ผู้เล่นทางหน้าไซด์ มีพื้นที่จำกัดครับเลยทำให้ มีพื้นที่เล่นเพียงแค่นั้นครับ ไม่อิสระกับการเล่นมากสักเท่าไหร่ครับ แล้วใช้ทางด้านของ ทูเดฟอร์สครับ หาพื้นที่มาแล้วโอ้โหดอนมารีได้มาหนึ่งฮกกี้เกิดมาเลยครับแล้วใช้ตัวปลอมออกมาปาดออกมามองเป้าอยู่มองเป้าอยู่แพทใช้ Flashpoint มาโอ้โหต้องหนีเลยครับแล้วชิดชิดแล้วได้มาหนึ่งก่อนซัมเมอร์ดิสมิธออกมาไล่ขึ้นมาทางด้านของเบสตอมโอ้โหซัมเมอร์แล้วจังหวะจะยิงอีกทีนึงไม่ทันแล้วแล้วยิงไม่โดนต้อง reset เป้าใหม่ครับ แล้วเหมือนอามิฟี่ได้ยินแล้วครับ ดูว่า sense แกจะแรงพอหรือเปล่าครับสำหรับสำหรับสำหรับซัมเมอร์ครับ กระโดดออกมา ตรงพื้นที่ตรงนี้เลยครับ แล้วเห็นอ้าวแล้วอามิฟี่โอ้โหโดนสแปมมาจะไหวหรือเปล่ารอ reload ชาร์จของซัมเมอร์กับอามิฟี่ ปาดออกมาก็เอาอยู่ครับเอาแล้วเหลือแค่หนึ่งหนึ่งครับเวลายังเหลือครับทางด้านของ ซัมเมอร์กับ แพทครับแล้วเหมือนได้ยินเสียงแล้วครับ ดูว่าออกไปตรงไหนดูว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าสำหรับแพทครับยังนิ่งอยู่ครับ ซัมเมอร์เดินแรงมาแล้วครับตรงหน้าบีเมนบิลิงครับ แล้วหาเป้าไล่ไล่ไล่เจอจนได้ครับ clutch by ซัมเมอร์ครับโอ้โห กลายเป็นว่า ทางด้านของอามิฟี่ผิดพลาดไปครับจังหวะที่ซัมเมอร์นั้นตัดสินใจไปยืนทางด้าน site B ครับ บุก defender site ทางด้าน B site ไปครับเลยทำให้ไม่ได้ยินเสียงครับจังหวะจังหวะออกมา peek ก็กลายเป็นว่าดูดเลือดกลับไปครับเลยทำให้มีเลือดพอที่จะสู้กับแพทหนึ่งหนึ่งเลยครับ เอาละครับ มีสปาวแล้วซัมเมอร์โอ้โหแมนสุดๆครับ ได้ คืนมาครับตัดอเมฟี่ไปครับ แล้วอ้อมกลับหลังมาดอนบอรี่ก็เอามาหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วไนอิสมีครับทางด้านของคุกกี้ครับเลือกที่จะไป plant ใน site แล้วครับ plant เองครับทางด้านของคุกกี้ดอนวอรี่ได้ยินเสียงแล้วครับแพทกับแน็กอิสมีแพทโอ้โหก็ยังได้มาเหมือนกันครับแล้วเหลือแค่ สองต่อหนึ่งครับคุกกี้จะสามารถคลัชกลับมาให้อีกรอบของ ซี เจ ยู อี หรือเปล่าครับแพทสวนทางกลับมาอ้าวไม่ได้ยินเสียงโอ้โหวนกลับไปวนกลับมาแล้วเข้าไปใน site แล้ว defuse spike หรือเปล่าแต่ spike เลือกที่จะ plant ตรงนี้จ่าย skill ออกมาแล้วกลายเป็นดีเทนไม่อยู่ครับโอ้โห จังหวะที่แพทออกมานี่เหมือน fake clone เลยครับ โอ้แล้วสปิล defuse spike แบบ กวนประสาทด้วยครับ เกือบกู้ไม่ทันครับยังมีเวลาเหลืออยู่สำหรับการกู้ครั้งนี้ครับ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าเจ็ดครับ โอ้ต้องบอกว่าวันนี้ สกอร์ทั้งสองทีมนี่สุดๆเลยครับแต่ยังเป็นการชนกันแบบ สามสาม ครับยังวัดอะไรกันไม่ได้ครับยังไม่มีการ control พื้นที่หน้า site แล้วทางด้านของการ trade กันครับ เลือกที่จะเป็นจังหวะการ trade หนึ่งต่อหนึ่งครับ ยังวัดอะไรกันไม่ได้ครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีเป็นการชนกันแบบ ห้า วี ห้า ครับแต่ยังไม่รู้ณเวลาครับ ถ้าเวลานัดตรงตัวผมจะ รายงานทันทีเลยครับ แล้วไอซ์มีออกมาไม่ไหวกับดอนบอรี่ครับ overheal มาครับ แล้วทางด้าน site B ใช้ ulti เอ็มเพรสมาครับ ซัมเมอร์ แล้วใช้ smoke มาจ่ายเรียเข้า site ครับ ถึงสองลูกเลยครับ กลับมาเป็นผู้เล่นครับใช้ fake out จ่ายเข้าไปในสมัยในซับใน site ครับ แล้ว อาเมฟี่ รอปล่อยตัวปลอมครับจังหวะใช้ fake out แล้วปาตัวปลอมออกไปครับแล้ว fake fake ได้พอหรือเปล่าแล้วยิงทิ้งเลยครับ สามต่อสามครับชนกันตรงนี้ซัมเมอร์ได้มาหนึ่งก่อนครับ แล้ว fake out ออกมาไปโดนเพื่อนกันเองครับเอาแล้วเคาะเคาะ อาเมฟี่นิ่งพอหรือเปล่าได้มาหนึ่งก่อนเหลือเลือดแค่สิบครับของอาเมฟี่ซัมเมอร์ยังมีเอฟเพสอยู่แต่เอาอยู่ครับอาเมฟี่สุดๆครับโอ้โหเหลือเหลือแค่สิบแต่ใจนิ่งสุดๆครับ clutch by อาเมฟี่ครับโดยทางด้านของ ทีมเกรคิงครับ กลายเป็นว่าโดนตัดผู้เล่นตรง mid ไป ก่อนครับเลยทำให้ ไม่มีสกอร์ในช่วงแรกครับ ต้องบอกว่าสกอร์ของในอิสมีนี่ แย่สุดๆครับแต่ก็ยังวัดอะไรกันไม่ได้ครับด้วยสกอร์ที่แย่ขนาดนี้แล้วทำให้เกมยังคงได้สวนอยู่ครับ สกอร์ยังไม่ห่างกันมากครับอยู่ที่ ห้าห้า กันตอนนี้ แล้วแพทเลือกที่จะใช้โอเปอเรเตอร์เลยครับ มาแล้วครับ มี Next มีกับแพท แพทยังนิ่งอยู่แล้วอาร์เมฟี่ได้มาหนึ่งก่อนครับ ก็เป็นราวที่ไม่มี ทางด้านของผู้เล่นเหลืออยู่ครับแล้ว โอ้ยช้าไปหน่อยครับ แล้วจังหวะจะออกมา peek แล้วก็ได้มาก่อนครับแพทนิ่งพอครับ เหลือเพียงแค่คนเดียวครับสำหรับคุกกี้ กลับด้วยปืนที่ไม่ พอที่จะสู้ด้วยครับ แต่ต้องใช้ความแม่นเป็นส่วนใหญ่ออกมา peek แล้ว จะใช้ ulti หรือเปล่าเกิดหรือไม่ไม่เกิดครับ แล้วทางด้านของคุกกี้ครับ เก็บแวนดอนมาครับเลือกที่จะไป site A เลยครับ แล้วแพทเหมือนจะได้ยินแล้วว่าแผน site A ครับ มาแล้วครับ ก็เลยที่จะนิ่งเงียบไปตรงนี้ครับคุกกี้ อ้าวแล้วเป็นประตูจะเล่นตรงนี้เลยหรือเปล่าครับ heaven แล้วออกมาเห็นเห็นแล้วแพทเห็นแล้วโอ้โหแล้วจะเกิดอีกทีหนึ่งรอจังหวะหนีออกมาหนี เงียบครับ ต้องยิงเพื่อที่จะเกิดหรือจะสู้ ออกมา peek ไม่ทันครับโอ้โห ก็ยังเป็นคุกกี้บายคลัสบายทางด้านของ ซี จี ยู อีกครับ กลายเป็นว่าไล่จนเจอครับ เลือกที่จะแอบสุดๆครับแพท แต่คุกกี้ก็ไล่หาจนเจอครับ กลายเป็นว่า ซี เจ ยู อี ขึ้นนำอีกครั้งครับหกต่อห้าครับ เราเลือกที่จะแพ็คให้สู้เลยนะเอครับ เรา ไม่ได้ยินเสียงก็เลย take off ไปครับสำหรับทางด้านของแพทครับ เลือกทูเดอะฟอร์สมาครับ take off ultimate off หน้าเอครับ แล้วใจ smoke เลือกที่จะปิดตรงทางด้าน B link เลยครับ ไม่ให้พื้นที่ได้เล่นแล้วดอนวอรี่อ้อมมาหลังคุกกี้ต้องกลับมาเก็บ spike ก่อน แล้วจังหวะออกมาใจยังนิ่งอยู่ครับทางด้านของซัมเมอร์ ซัมเมอร์โอ้โห ก็ยังนิ่งพอสมควรครับ แล้วจังหวะที่ดอนบอรี่ออกมากลายเป็นว่ามีคุกกี้ ลอยอยู่ตรงนั้นแต่เปิดไม่อำนวยครับ อาเมฟี่ นิ่งอยู่แล้วครับ รอจังหวะตัดได้มาหนึ่งก่อนครับ จังหวะจะรอ peek จากซัมเมอร์ครับ แล้วจ่าย fake out มา แล้วใช้ Dimensional Drift ครับไล่ขึ้นมาครับเอาแล้ว มีพื้นที่บีบออกมาตรงนี้ครับ กลายเป็นว่าทางด้านของซัมเมอร์แต่มาได้หนึ่งแล้วเกิดมาทางด้านของดอนวอรี่นัวกันตรงนี้ แล้วใช้ flash out fake out ออกมาจ่ายแฟลชออกมาแล้วตาบอดเลยครับ ดอนวอรี่มีเน็กซ์มีไม่รู้ว่าอ้อมไปถึง defender base ครับ แล้วจะพลิกออกมาได้มาหนึ่งก่อน นิ่งอยู่กับทางด้านของอเมฟี่ครับ ดูครับว่าจะนิ่งพอหรือเปล่า กลายเป็นว่าทางด้านของเกคิงครับ ได้ win นี้กลับมาครับหกต่อหกครับ ถึงทางด้านของสลับฝั่งแล้วครับ แล้วยอมแพ้เลยครับ เลือกเป็นทีมทางด้านของเกคิงครับยอมแพ้เลยครับ จบเกมครับกลายเป็นว่าทางด้านของ ซี เจ ยู อี เป็นฝ่ายที่ชนะไปครับ ขอขอจบงาน Valorant Mahatep วันนี้เพียงเท่านี้ก่อนครับ